สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้วันนี้มากางเต็นท์ที่ ผาเก็บตะวันบริษัทแห่งชาติทับลานครับผม รีวิวกางเต็นท์ครับพี่เสือสนามเดินป่านะ กับ เค ทู Fortress นะครับ ถ่ายบรรยากาศรอบ วันนี้ลมแรงครับผมอากาศเย็นนะอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสอง องศาได้ฮะช่วงนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีฮะ
ขายทอดไอ้เป็นไฟหม้อกระทะไฟฟ้าดอกสิฉันเอามานะ คิดเมื่อไหร่แกจะมีของเป็นตัวเองมึงคิด เมื่อไหร่แกจะเป็นของตัวเองสักที
วันนี้นักท่องเที่ยว ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ฮะ อยู่ ลานกลางเต็นท์นะครับผาเก็บตะวันในเขตอุทยานแห่งชาติทับลานนะจังหวัดนครราชสีมา ถ่ายบรรยากาศนะครับนู่นนะครับเป็นลานกลางเต็นท์นะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูจุดชมวิวนะครับของ ผาเก็บตะวันนะ ไปกันครับเพื่อนๆ นี่นะครับจะเป็นวิว วิวด้านล่างสวยมาก
นี่ใช่ไหมที่เรามา
เนี่ย
เนี่ย
เออทางนี้เราอ้อมไปไง อันนี้ก็จะเป็น ที่ทำการนะครับของอุทยานแห่งชาติทับลานนะผาตรงจุดผาเก็บตะวันนะ นี่จะเป็นจุดชมวิวนะครับแลนด์มาร์คหนึ่งจุดของผาเก็บตะวัน ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ เข้ามานะครับขึ้นมาจาก ทางเข้านะครับเส้นวัดหลวงพ่อคูณสองนะฮะวังอำเภอวังน้ำเขียวนะครับจะเข้ามาผาผาเก็บตะวันนะเข้ามาขึ้นตามถนนมาเรื่อยนะครับ ผ่าน บ้านไทยสามัคคีธรรมนะครับไทยสามัคคีแล้วเข้ามานะ ก็ตรงนี้จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับเพื่อนๆคนไหนที่จะมาแต้มตาอุทยาน ทับลานก็ เข้ามาได้ครับที่นี่นะฮะ นี่นะครับ นี่เป็นทางเข้ามานะฮะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูจุดชมวิวแล้วก็จุดกางเต็นท์ของ ผาเก็บตะวัน อุทยานแห่งชาติทับลานครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีจุดถ่ายรูปนะครับเช็คอินที่นี่ได้เลยฮะจุดชมวิว เย็นๆนะครับ มาชมพระอาทิตย์ตกดินได้นะครับที่นี่ เป็น มรดกโลกนะครับอุทยานแห่งชาติทับลานเขาใหญ่
เราฟังนะฟังนะถึงจะถ้านั่ง อยากท่าไหนท่า
นะครับเพื่อนๆเราจะพาไปดูจุดชมวิวของผาเก็บตะวันในเขตอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ นี่นะครับจะเป็นจุดชมวิวรอชมพระอาทิตย์ตกดินนะใกล้แล้วครับ ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงครึ่งครับ จะมีจุดเช็คอินถ่ายรูปของนักท่องเที่ยวมาวันนี้วันอาทิตย์นั้นนักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะฮะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูลานกางเต็นท์นะผมผมมากางเต็นท์ที่นี่
เออเอา
นี่ก็จะเป็น นี่นะครับ เป็นจุดชมวิวนะทางเข้าไปโน่นนะจะเป็นลานกลางเต็นท์นะ นี่นะ เขตอุทยานแห่งชาติทับลาน นักท่องเที่ยวเยอะมาก ไปเนี่ยเดินไปลานนี่ ไปลานกลางเต็นท์ผาเก็บตะวันกันครับ โบ๊ทดูถนนในถนนอยู่บนเขาเลยเห็นไหม ขึ้นบนเขาเลย ถนนสวยนะ วิวนั่นแล้ว นี่ครับลานกลางเต็นท์
ระวังอันตราย ระวัง
นักท่องเที่ยวเริ่มมากางเต็นท์เยอะครับวันนี้ เย็นๆเริ่มเยอะแล้ว ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับของ นักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์นะเข้าได้นะห้องน้ำห้องอาบน้ำแล้วก็ที่ล้างจานนะฮะ นี่จะเป็นจุดถ่ายรูปอีกจุด